เครื่องบินรูปตัว V จะเป็นอนาคตของการบินในอีก 20 ปีข้างหน้านี้ มันก็มีข่าวว่านักวิจัยเนเธอร์แลนด์ได้ทดสอบเครื่องบินที่มีรูปทรงตัว V คาดว่าจะช่วยประหยัดเชื้อเพลิงไป 20% นักวิจัยจากสถาบัน Delft University of Technology ในเนเธอร์แลนด์และสายการบิน KLM ได้ทำการทดสอบเครื่องบิน Flying V โดยได้ระบุว่าเครื่องบินดังกล่าวเป็นโมเดลแห่งอนาคตและประหยัดเชื้อเพลิง โดยการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของ Flying V คือหน้าตาของเครื่องบินจะมีรูปร่างคล้ายตัว V แล้วก็จะวางห้องโดยสารห้องเก็บสัมภาระและถังเชื้อเพลิงไว้ที่ปีก โดยผู้เชี่ยวชาญหวังว่ารูปทรงตามหลักอากาศพลศาสตร์นั้น ทางแอโรไดนามิกของเครื่องบินจะลดการใช้เชื้อเพลิงลง 20% เมื่อเทียบกับโมเดลเครื่องบินที่ใช้กันอยู่อย่างแพร่หลายในปัจจุบัน โดยอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน โดยมีทีมนักวิจัยและวิศวกรได้ทดสอบเครื่องบินรุ่นจำลองขนาด 3 เมตร มีน้ำหนัก 22.5 กิโลกรัมที่ฐานทัพในเยอรมนี พวกเขาได้ทำงานร่วมกับทีม แอร์บัส เพื่อทดสอบการบินและการลงจอดโดย โรลอฟ วอส ซึ่งก็เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์จากคณะวิศวกรรมการบินอวกาศของ Delft University of Technology ซึ่งเป็นผู้นำโครงการ เขาก็ได้อธิบายในแถลงการว่าความกังวลอย่างหนึ่งของเราก็คือ เครื่องบินก็อาจจะมีปัญหาในช่วงการบินขึ้น เนื่องมาจากการคำนวณก่อนหน้านี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าอาจจะมีปัญหาในบางจุดอยู่ ในขณะนักวิจัยสามารถควบคุมเครื่องบินได้จากระยะไกลด้วยความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่ความเร็วในการบินและมุมและแรงขับของเครื่องบินเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ ผู้เชี่ยวชาญกำลังทำงานกันอย่างหนักเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องบิน Flying V เพื่อปรับปรุงระบบโทรมาตรหรือ Telemetry หรือระบบตรวจวัดระยะไกลอัตโนมัติ และทีมงานก็ยังต้องเปลี่ยนจุดศูนย์ถ่วงของเครื่องบินด้วย เนื่องจากรูปทรงรูปตัว V ของเครื่องบินก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาที่เรื่องการควบคุมและการทรงตัว โดยทั้งนี้นักวิจัยได้ยอมรับว่ายังมีงานที่ต้องทำในการปรับแต่งเครื่องบินอีกมากก่อนที่จะสามารถบินขึ้นสู่ท้องฟ้าพร้อมกับผู้โดยสารเครื่องบนเครื่องได้จริง นักวิจัยหวังว่า Flying V จะสามารถพร้อมให้บริการผู้โดยสารได้จริงในช่วงปี 2040 ถึง 2050 และนอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญคาดหวังว่า Flying V จะมีการขับเคลื่อนที่ยั่งยืนเนื่องจากได้ออกแบบให้ใช้เชื้อเพลิง